สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แม่หมอคนสวยแอดมินสาวสวย จะทำอะไรให้เดา นี่ไม่ต้องเดาจ้ะ แกงจืด ใส่เต้าหู้ใส่ผักต่างๆ แล้วก็ใส่กระดูกหมูจ้า เพราะว่า ป่วยกันทั้งบ้านเลยนะ เดี๋ยวมาดูตอนทำเสร็จแล้วดีกว่านะคะ จัดเตรียมเรียบร้อยแล้วค่ะนี่ก็หมักใส่รสดี ใส่เครื่องปรุงต่างๆ ผักก็ล้างแล้วก็หั่นไว้ แล้วก็มีเนี่ยวุ้นเส้นมีทุกอย่างหั่นไว้นะคะ นี่ต้นหอมผักชีตั้งโอนะ ก็คือสามีทำงานอยู่โรงงานที่มีฝุ่นเยอะ ให้ทานเห็ดหูหนูนะคะ จะดีนะคะ ตัวเองเชื่อไหมเนี่ยชุดหนึ่ง25 บาทแม่ว้าวมากเลยได้ผักทุกชนิดเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ตลาดมาบยางพรนะคะ ถ้าแม่ไม่ผ่านไปทางนู้นแม่จะซื้อมาไว้สัก2ชุด เพราะว่าชอบทานต้มจืดมาก ต้องทานอาทิตย์ละ2ครั้งนะคะ เดี๋ยวมาดูตอนที่เสร็จแล้วนะ ว่าจะน่าทานไหมเอ่ย ก็จะตุ๋นแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะเปื่อยนะคะ สักชั่วโมงหนึ่งนะคะ เป็นน้ำซุปนะ คนไข้ก็จะได้โล่งคอนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ต้มจืด ผักเยอะๆ กระดูกหมูป๊าป๊าเอาไก่แอบมาใส่ด้วยเขากลัวไม่อิ่มนะคะสำหรับคนป่วยจ้า ป่วยยกบ้านเลย มาทานต้มจืดกับบ้านแม่หมวยค่ะ เพิ่มความหอมนะคะโรยพริกไทยนิดนึงเนาะ เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ต้มจืดที่แม่ทำนะ ผักเยอะๆเลยค่ะ แล้วก็มีแกงหน่อไม้ที่ทำไว้ตั้งแต่หลายวันแล้วมาอุ่นนะคะปลาร้าสับในตู้เย็นจ้าป๊าป๊านัดเขาอยากกินแจ่วกับต้มจืดนะคะ นี่น้องซันเดย์มาทานข้าวด้วยกันค่ะทุกคน คนป่วยนะ นี่ก็ป่วยจ้ะ อันนั้นก็ป่วยค่ะ อันนั้นกินข้าวผัดกับปิ้งตับเด้อ อร่อยไหมลูก น้ำซุปโอเคไหมป๊าผ่านไหมคะ สดน้ำซุปหน่อย เขากินต้มจืดกระดูกหมูนะ อันนี้มีไก่ด้วยแยกไก่ อันนี้อาหารของแม่นะ แยกโซนเลยเห็นไหมเนี่ยอันนั้นของป๊าป๊ากับพี่เทกับน้องสัน เดี๋ยวแม่ขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ